สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ตอนนี้นะครับ ทีมชาติอินโดนีเซียหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับจีนไปสองประตูต่อหนึ่งในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับรอบสิบแปดทีมสุดท้าย ก็เกิดบรรยากาศแฟนบอลอินโดนีเซียเนี่ย ไม่พอใจอย่างหนักนะครับ หลังจากที่แฟนบอลอินโดนีเซียไม่พอใจในแมตช์ที่เจอมาเรนต่อกรรมการมาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยอีเหนาลุกเป็นไฟครับ เพราะว่าการแข่งขันกับทีมชาติจีนครั้งนี้นะครับทางโค้ชชินแตยังเนี่ยได้ใช้ตัวผู้เล่น ของอินโดนีเซียนะครับลงสนาม นะครับ ทำให้เกิดความ ไม่พอใจกับบรรดาแฟนบอลชาวอินโดนีเซียเนื่องจากทีมแพ้นะครับ ความจริงแล้วผมก็นั่งดูเกมนี้นะ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทางชินแตยังเท่าที่ทราบมาก็คือมีการปรับ ปรับเปลี่ยนทางด้านตัวผู้เล่น นะครับแล้วก็ที่จริงแล้วก็ก็ลงไปแค่สองตัวนะครับอินโดนีเซียแต่ บางตำแหน่งนะฮะมีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นด้วย นะครับทำให้เกิด การเล่นที่ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะสามารถเสมอหรือชนะจีนได้ ความจริงแล้วสิ่งที่ผมเห็นนะ ไอ้เรื่องแผนการเล่นมันส่วนหนึ่งครับ แล้วก็เรื่องของอัสนาวีแล้วก็นักเตะอินโดนีเซียก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยก็คือ สิ่งที่ผมเคยคาดการไว้นะครับ เกี่ยวกับบรรยากาศภายในทีมและ passion การเตะ สิ่งต่างๆที่อินโดนีเซียกำลังเจออยู่ตอนนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ ผมเคยประเมินและเคยพูดมาไว้นะครับเมื่อหลายคลิปที่แล้วน่าจะเป็นเดือนที่แล้วนะถ้าผมจำไม่ผิด เกี่ยวกับครอบครัวฟุตบอลนี่แหละครับ ว่าการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสิบแปดทีมเนี่ยมันจะเป็นการเตะนัดเหย้านัดเยือนและเตะระยะยาวเป็นปีครับ มันทำให้นักเตะหรือว่าทีมชาตินั้นๆที่ผ่านเข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดบรรยากาศภายในหรือว่าแฟนบอลเนี่ย นะครับมีทัศนคติที่ไม่ตรง และทีมเหล่านั้น ไม่มี passion ในการเตะเพื่อชาติอย่างแท้จริงเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีสีสันขนาดไหนในบางแมตช์นะ ที่ฝีเท้าสามารถแสดงออกมาได้ มันก็ไม่สามารถจะพาทีมชาติทีมนั้นประสบความสำเร็จได้ แล้วนี่มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของเพื่อนบ้านเราคืออินโดนีเซียเนี่ย ตอนนี้นะครับ นอกจากแฟนบอลเนี่ยจะ บุกนะครับถล่มไอจีนะครับ แล้วก็มี การด่าว่านะครับ กรรมการนะครับ ชาวโอมานที่ตัดสินใน เกมที่ไปเจอกับบาเรนนะที่เขาต่อเวลาจนบาเรนตีเสมออินโดได้ ก็มีการยื่นหนังสือฟ้องร้องนะครับ ให้กับทาง ฟีฟ่ากันวุ่นวายไปหมดแต่ตอนนี้ แล้วก็ทางแฟนบอลอินโดนีเซียเนี่ยก็บุกถล่ม นะครับซึ่งมันเป็น action ทางอินเทอร์เน็ตนะช่วงนี้มันเป็น action ทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับ มันเป็นสิ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวฟุตบอลจริงๆ ทัศนคติและความเข้าใจที่ผมพยายามพูดมาตลอด แล้วที่บ้านเราเนี่ยก็มีมีมุมลบ นะครับ มุมลบให้กับนักเตะทีมชาติไทยและทีมชาติไทยอยู่เสมอ เพราะว่า เราหวังผลแพ้ชนะในแมตช์นะครับ ผมเคยบอกว่าเกมกีฬาในแมตช์นะมันมันมีแพ้มีชนะนะครับทัศนคตินี้ต้องโดนปลูกฝังลงนะครับในแฟนบอลไทย ถ้าเราอยากก้าวหน้าไปสู่ระดับเอเชียระดับโลก ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับแฟนบอลอินโดนีเซียรู้ไหมครับ ตอนนี้มันมีกระแสในลักษณะที่บอกว่าทำไมจะต้องเอาตัวผู้เล่นอินโดนีเซียลงสนามด้วย ทำไมต้องเอาอัสนาวีลง ทำไมเราไม่ใช้ตัวผู้เล่นที่เป็นลูกครึ่งตัวโอนนะทั้งหมดทั้งทีม นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น กับวิธีคิดของแฟนบอลอินโดนีเซียส่วนหนึ่งนะ ที่กำลังเดือดอยู่ตอนนี้ ท่านเห็นหรือไม่ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เกี่ยวกับวิธีคิดของ ครอบครัวฟุตบอลที่ยังไม่พร้อม นะครับ ผมเคยพูดนะครับว่าตั้งแต่เราแข่งเอเชียนคัพเสร็จ ใหม่ๆเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ผมบอกว่าทีมชาติไทยเรามีสิทธิ์ไปบอลโลกเลยปีนี้เพราะโอกาสเรามันสูง ดูวิธีการแบ่งสายรอบคัดเลือก ถ้าเราผ่านเข้าไปได้รอบสิบแปดทีมเรามีโอกาสไปสูงเลย เพราะว่าในตารางตอนนี้นะครับ เหนือขึ้นไป จากจีนแล้วก็อินโดนีเซียเนี่ยมีบาเรนครับ มีซาอุดิอาระเบีย มีออสเตรเลียแล้วก็มีญี่ปุ่น เขาจะเอาสองทีมไปฟุตบอลโลกครับและสี่ทีมเนี่ย เอาอันดับสามอันดับสี่นี่ผ่านเข้าเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพื่อจะไปคัดอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้มันไม่ได้วัด เฉพาะที่ฝีเท้านะครับของนักเตะนะ ผมผมก็พูดในคลิปที่แล้วว่าฝีเท้านักเตะทุกวันนี้มันทันกันนะครับ แล้วผมเชื่อนะครับว่าฝีเท้าของนักเตะอินโดนีเซียก็เป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีด้วยโดยเฉพาะตัวลูกครึ่งตัวโอนตัวลูกเสี้ยวเขานะ แต่ทำไมเขาเตะได้แค่นี้ครับ ในวันนี้ เพราะว่า passion เขาไม่เต็มครับ เขาถามเหตุผลในการที่เขาจะทุ่มเทให้ทีมชาติอินโดนีเซีย นะครับ เหมือนกับพี่เจเนี่ย ถามเหตุผลว่าทำไมต้องยิงลูกไฟลูกนั้นด้วย ทำไมต้องวิ่งลืมตายครับทำไมศศลักษณ์ต้องวิ่งลืมตาย ทำไม เจริญศักดิ์วงกรต้องวิ่งลืมตายด้วย เพราะอะไรครับเพราะเขาทุ่มเทเพื่อชาติ แล้วนักเตะอินโดนีเซียที่เพิ่งโอนตัวมาแต่ละตัวแต่ละตัวก็ต้องถามด้วย แล้วเวลาเขาหันมามองแฟนบอลอินโดนีเซียที่กำลังถล่มไอจีกรรมการโอมาน นะครับ ที่แมตช์นี้แฟนบอลเริ่มจะพูดแล้วว่าเอาอัสตัมบี้ลงไปทำไม ทำไมไม่ใช้ตัวผู้เล่น เนเธอร์แลนด์โอนตัวทั้งหมดเลย นะครับ เนี่ยเขาไม่ละไม่เว้นแม้กระทั่งตัวผู้เล่นของอินโดนีเซียแล้วนะครับ ตัวผู้เล่นท้องถิ่นนะ ใจผมมารู้สึกสงสารอัสนาวีมากๆครับอัสนาวีเป็นนักเตะที่ดีมากนะครับมาเล่นอยู่การท่าเรือเนี่ย แล้วผมก็รู้สึกสงสารนักเตะอินโดนีเซียทุกคนนะนาทีนี้นะครับ สิ่งที่บ้าคลั่งอยู่ตอนนี้นะครับคือกระแสความผิดหวังที่ไม่เห็นชัยชนะ นี่มันเป็นอันตรายมากครับนี่ไม่ใช่การเชียร์ครับ เขาไม่ได้เขาไม่ได้เชียร์เพื่อชาติเขานะเขาไม่ได้เชียร์เพื่อทีมชาติอินโดนีเซียแต่ก็เชียร์เพื่อ ตัวเขาเองอะแต่ละคนแต่ละคนนะปัจเจกของแต่ละคนที่เป็นกองเชียร์เนี่ย ที่ต้องการเห็นชัยชนะที่ต้องการเห็นทีมชาติไปบอลโลกโดยที่ไม่สนใจ นะครับมีปืนก็หยิบปืนมีมีดก็หยิบมีดครับถ้าคิดแบบเนี้ย นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ที่เขาคิดได้นะ ว่าทำไมชินแตยังจัดผู้เล่นแบบนี้เขาคิดได้ทำไมเรามีตัวที่ถูกต้องทำไมไม่เอาลง มันก็เป็นแบบนั้นแหละครับเพราะมันมาไม่ถูกต้องแต่แรกครับ นี่มันคือสิ่งที่ผมเคยพูดชัดเจนเลยว่าการแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบสิบแปดทีมหรือรอบรอบที่ลึกเข้าไปเขาแข่งกันเป็นปีครับนัดเหย้านัดเยือนนะ ถ้าครอบครัวฟุตบอลไม่แข็งแกร่งทัศนคติไม่บวกนะ จบเฮครับ เบียดเข้าไม่ได้หรอก และออสเตรเลียหรือญี่ปุ่นเขาไม่ต้องไปสร้างครับ ทัศนคติในประเทศเขาแข็งแกร่งอยู่แล้วครับไม่มีใครมามาพูดบอกว่า คุณอวยทีมชาติไทยหรือเปล่านี่มันเรื่องพิลึกเรื่องประหลาด ไปหมดแล้วครับสมองมันพูดแบบนี้ว่าอวยทีมชาติไทย คนญี่ปุ่นมามาประเทศไทยนะ คนออสเตรเลียมาประเทศไทย คนเกาหลีมาประเทศไทย คนบราซิลมาประเทศไทยคนอังกฤษมาประเทศไทยมาเห็น คนไทยพูดว่า คุณนะอวยทีมชาติไทย เขาจะมองคนที่พูดแบบนี้เป็นคนแปลกนะ เป็นคนพิเรนเป็นคน สมองสมองเอาไปหมดแล้ว ถ้าเป็นผมผมจะถามนะว่าคุณลองเอากระเป๋าตังค์คุณมาดูซิ ในกระเป๋าตังค์คุณเนี่ย มีบัตรแมนยูไหมหรือหรือมีบัตรลิเวอร์พูลไหม มันเกิดขึ้นจากไหนครับเรื่องง่ายๆนะ easy มากเลย ผมอะนะครับใช้ชีวิตทำธุรกิจเดินทางมาตลอดชีวิตสามสิบปี ทุกวันนี้ผมผมเลิกดื่มมาหลายปีแล้วเมื่อก่อนก็ดื่มบ้างครับเรื่องธรรมดาทำธุรกิจ ไม่มีอะไรครับวงเล่าผู้ชายอ่ะ คุยกันเรื่องแมนยูคุยกันเรื่องผีแดงกับหงส์ อ่า บางคนก็อาจจะชอบบอลสโมสรแต่เขาลืมไปครับ เพราะความคิดเขาเหลือแค่ครึ่งเดียวสมองสมองไปหมดแล้วเขาลืมไปว่าทีมชาติไทยนะ ในกระเป๋าเขาไม่มีบัตรแมนยูไม่มีบัตรลิเวอร์พูลนะในกระเป๋าเขามันมีบัตรประชาชนไทยครับ มีอยู่บัตรเดียวอะ ที่เขาสามารถซื้อที่ดินได้ที่เขาสามารถชำระภาษีได้ที่เขาสามารถเบิกค่าเล่าเรียนบุตรได้นะ ที่เขาสามารถได้สิทธิ์อะไรมากมายเลย นะครับได้สิทธิ์มีมีเป็นเจ้าของรถได้นะมีสิทธิ์เอารถคันนั้นไปวิ่งบนถนนประเทศไทยและมีสิทธิ์ไปต่อทะเบียนรถได้ก็บัตรประชาชนใบนี้แหละ เขาลืมไปครับว่าช้างศึกหรือทีมฟุตบอลทีมชาติไทยมีหนึ่งเดียวเท่านั้นครับ เราสับสนอย่างรุนแรงนะ นะครับเรื่องที่ผมพูดไม่รู้ท่านเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย ทำไมผมต้องพูดเรื่องนี้ครับไอ้คำว่าอวยทีมชาติไทยมันเป็นเรื่องพิลึก ไม่รู้ว่าใครจุดประเด็นนี้ขึ้น มันอาจจะพูดได้ว่าเออเองอวยแมนยูหรือเปล่าเนี่ยไปอวยสเปอร์ทำไมว่าเป็นแฟนแมนยูเอาพูดได้คุณคุณเมาเบียร์นะคุณพูดได้ แต่ถ้าคุณยังสมองไม่เต็มในสติยังไม่เต็มมาพูดถึงว่าอวยทีมชาติไทยมันเป็นเรื่องตลกที่นานาชาติเขาเขาเขางงกับคนไทย แล้วทำไมผมต้องพูดเรื่องนี้ครับ สั้นๆนะ ถ้า passion เราเนี่ยได้ในระดับที่เราชอบทีมชาติไทยได้ครับแต่เรายังยอมรับคำว่าอวยทีมชาติไทยหรืออะไรที่มันเป็นเพี้ยนแบบนี้ที่คนคิดไม่ ไม่รอบคอบ นะครับขึ้นมามีอำนาจวาสนาและพูดเรื่องนี้คนฟังได้เนี่ย เรามีเรามีคนที่พูดเรื่องแย่ๆอย่างนี้มามากพอแล้วครับ ที่คนเป็นหมื่นเป็นแสนเชื่อเนี่ย นะครับ ประเด็นนี้แหละจะทำให้ทีมชาติไทยเราไม่สามารถก้าวสู่ระดับท็อปเอเชียได้ ในระดับสูง และเราจะไปสู่จุดมุ่งหมายไม่ได้เพราะวิธีคิดแบบนี้มันยังมีอยู่ในกระแส ซึ่งกระแสแบบนี้ไม่มีคนญี่ปุ่นเขาไม่เคยไม่มีใครพูดหรอกครับแม้แต่คนเวียดนามถ้าลองไปพูดในร้านอาหารเวียดนามเลยสิว่า คนเวียดนามด้วยกันนั่งกินข้าวด้วยกันเนี่ยอ้าวเอ็งบ้านปล่อยไปอวยทีมชาติเวียดนามทำไม โอ้โหครับผมผมว่าคนเวียดนามเขาลุกขึ้นแล้วเขาเขาตบหัวเลยแหละ คือเขางงแล้วเขาจะไล่ออกจากบ้านด้วย นะครับ และสิ่งเหล่านี้เขาไม่ว่าอวยนะถ้าเกลียดเขาเกลียดเลยเล่นห่วยเขาก็เกลียดเลย ไม่ได้เรื่องเขาก็ว่าเลย ไอ้คำว่าองค์ว่าอวยเขาไม่พูดกันหรอกครับมันเป็นการพูดจาส่อเสียดทีมชาติตัวเอง มันเป็นการพูดจาส่อเสียดถ้ามีคนคนหนึ่งบอกว่า ทีมชาติไทยถึงจะเล่นแย่เนี่ยก็ก็รัก คนเวียดนามเขาบอกว่าเองรักก็รักไปไม่รักหรอก แต่ในที่สุดเขาก็ต้องมารักทีมชาติเขาเหมือนเดิม แต่ไม่มีหรอกครับที่เขาจะมาบอกว่าไอ้นี่อวย มันเป็นคำพูดที่ใช้ไม่ได้ครับ ไอ้เรื่องนี้มันต้องจบ ถ้าไม่จบกระแสแบบนี้แหละครับที่จริงผมไม่น่าเปลืองตัวพูดเลยนะ มันจะทำให้หลายๆคนขุ่นเคืองผมอะ ทำไมผมผมต้องพูดเรื่องนี้มันจำเป็นครับ ถ้าเรื่องแบบนี้มันยังอยู่เนี่ย ไอ้เรื่องอย่างนี้แหละครับ มันจะทำให้ คือนิดเดียวก็ไม่ได้นะถ้าถ้าเกิดท่านท่าน ถ้าเกิดท่านบวชแล้วเอาง่ายๆเอาง่ายๆแล้วกันเอาคนที่บวชแล้วนะ ทำไมทำไม พระมีศีลทั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อทำไมศีลขาดสักข้อหนึ่งไม่ได้เลย ทั้งที่บางทีนะเด็ดใบไม้ทำไมไม่ได้ นะครับ ทำไมหลัง หลังคือหลังเที่ยงไปยามวิกาลทำไมกินข้าวไม่ได้กินอะไรไม่ได้ นะครับก็เหมือนกันทำไมฉันจะบอกว่าอวยทีมไทยไม่ได้เหรอ นี่แหละครับผมอธิบายแค่นี้เราสำหรับคนบวชบวชจะเข้าใจผมเลยนะว่าการที่เราจะไประดับโลกระดับเอเชียเนี่ย ถ้าศีลขาดไปไม่ได้ครับ ถ้าเราจะวุ่นวายเหมือนกองเชียร์อินโดนีเซียตอนนี้เราก็วุ่นวายไปเลย นะครับและสิ่งเหล่านี้มันไม่มันไม่ไม่ได้มาด้วยสติปัญญาโดยมันมาด้วยความมืดมนมืดบอด เหมือนที่ผมพูดเล่นๆเหมือนภาษาวัยรุ่นหรือว่าสมองสมองไปหมดละ พูดออกมาได้ไงคำนี้ ถ้าเราไม่ตั้งใจในระดับนี้นะครับ นักเตะของเราเนี่ย สักวันหนึ่งเขาต้องมาชนกำแพงกำแพงหนึ่ง เขาจะถามตัวเองว่าตอนนี้ต้องใช้ passion ระดับต้องเอาชนะญี่ปุ่น แล้วหมอหันกลับมามองแฟนบอลไทยกลุ่มหนึ่งที่ยังเอ็งอวยทีมชาติไทยอ่ะเอ็งอวยแมนยูอยู่ คุณรู้ไหมครับพลังตรงนี้มันจะไม่ออกมานะ มันจะไม่สามารถจะยกระดับข้ามกำแพงตรงนั้นได้ เช่นเดียวกันครับ สมมติว่าพระองค์นั้นน่ะกำลังจะได้โสดาบันนะ แต่นึกไปถึง เมื่อวานเนี่ยทำผิดพระวินัยนะ ไป แอบฉันข้าว เผลอฉันข้าวตอน ยามวิกาลนะ ไอ้สิ่งที่มันเศร้าหมองเล็กๆนี่แหละมันทำให้คุณทำสิ่งยอดเยี่ยมไม่ได้ครับ มันจะหลอกหลอนจิตใจคุณนะ เช่นเดียวกันนักเตะอินโดนีเซียวันนี้ทำไมเขาเตะได้แค่นี้ มันเกิดอะไรขึ้นในประเทศอินโดนีเซียและวงการฟุตบอลไทยอ่าวงการฟุตบอลอินโดนีเซียหรือ สิ่งที่ผมเห็นวันนี้คือนักเตะอินโดนีเซียเตะแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของฝีเท้าครับ ไม่ใช่ว่าเขาเตะไม่ดี ทีมชาติจีนก็เตะดีทีมชาติก็เตะดีครับทีมชาติอินโดนีเซียก็เตะดีผมถึงบอกว่านักฟุตบอลเนี่ยสำคัญ แต่มันไม่สำคัญเท่ากับ passion และระบบการใช้เทคนิคการเตะ อันนั้นสำคัญกว่า นะครับนักเตะเก่งทุกคนแหละครับในทีมชาตินะทีมชาติไหนก็เก่งอะ ทีมชาติซีเรียที่เจอเราเมื่อวานคุณรู้ไหมครับว่าเขาระดับยุโรปเลยนะบางคนระดับผมคิดว่าลีกอาร์เจนตินาลีกหนึ่งก็ก็ระดับโลกแล้วแหละ นะครับ แล้วทำไมเขาแพ้เราอะ แพ้เพราะระบบ แพ้เพราะ passion ครับ ไม่ได้แพ้เพราะฝีเท้า ฝีเท้ามันทันกันครับ วันนี้นักเตะอินโดนีเซียที่แพ้จีนไปไม่ใช่ว่าฝีเท้าไม่ดีนะ แพ้เพราะ passion ครับ แพ้เพราะกำลังใจแพ้เพราะวิธีคิดแพ้เพราะไม่เล่นเต็มร้อยครับ เพราะอะไรครับ เพราะมันมีเรื่องศีลขาดในวงการฟุตบอลเขาอะมันมีการไปกินข้าวหลังเที่ยงอะ มันรบกวนจิตใจเขาที่เขากำลังเล่นอยู่ว่าเขาเล่นเพื่ออะไร กำแพงเตี้ยๆกำแพงไม่สูงเลยเอาชนะจีนเขายังข้ามไม่ได้เลยครับ แล้วณวันหนึ่งถ้าเราหวังว่าจะทีมชาติไทยเราไปฟุตบอลโลก หลายคนบอกว่าเอ็งอวยทีมชาติไทยหรือเปล่าเนี่ย ทีมชาติไทยไปเนี่ยมันจะไปชนะญี่ปุ่นได้ยังไงไปก็ไปเตะไปก็ไปแพ้อังกฤษ น่าอายเขา คุณไม่ดูคุณไม่ดูมันสมองคุณที่คุณพูดคำนี้ออกมาก่อนแล้วคุณจะไปเอา passion ที่ไหนครับไปชนะญี่ปุ่นกับอังกฤษน่ะคิดได้เท่าคุณน่ะ นะครับ ชนะลาวชนะเขมรก็บุญแล้วครับ ถ้าเกิดคุณบอกพูดอีกคำหนึ่งนะว่า โอเคนะทีมชาติไทยเราตั้งสติแล้วก็ทางโค้ชดิจิเนี่ยโค้ชดีแล้วนะเข้าใจทุกอย่างเลย นะครับแต่แต่เราชนะญี่ปุ่นมันยังไม่ได้จริงเพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ที่เทคนิคเรายังไม่ถึง พูดกันด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าเราอวยทีมชาติไทยหรือเปล่าเนี่ย พูดแบบนั้นแหละคุณนั่นแหละเป็นตัวการทำให้นักเตะเขาเขาชนะญี่ปุ่นไม่ได้ นะครับ ผมไม่อธิบายเพิ่มนะครับ คำพูดของผมเมื่อกี้มันสมบูรณ์ในตัวมันแล้ว ทำไมผมต้องเปลืองตัวพูดเรื่องนี้ทำไมผมต้องพูดให้คนบางคนอาจจะไม่เข้าใจผมเลยแล้วอาจจะไม่พอใจผมผมต้องกราบขอโทษด้วย แต่ผมพูดเพราะว่ามันจำเป็น ถ้าเราอยากเห็นทีมชาติไทยเราขึ้นอันดับท็อปของเอเชียนะ อยากจะเห็นทีมชาติไทยเราไปถึงฝันนะ มันต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนในวิธีคิดก่อนครับ อะไรที่มันเป็นความคิดที่มันมันไม่มีราคาต้องออกจากสมองให้หมด นะครับถึงแม้ว่าบุคคลที่พูดออกมาคนนั้นนะจะเป็นบุคคลยอดนิยม นะครับอาจจะเป็นผู้อาวุโสหรืออะไรก็ตามแต่ที่ที่เรารู้สึกเราเชื่อ แต่ถ้าคำพูดของเขาออกมาแล้วมันมันขาดซึ่งสามัญสำนึกอะ เราไม่จำเป็นต้องมาเป็นเทรนด์ครับ คุณต้องหาคนที่เขาพูดรู้เรื่องให้ได้ คุณต้องหาคนที่เขามีสมาธิคนที่เขามีปัญญาให้ได้ในการที่คุณจะเชื่อเขา แล้วคุณก็เดินตามเส้นทางนั้น คุณต้องเชื่อมั่นก่อนนะครับ แต่สิ่งที่เราไปเชื่อแล้วเรามาทำเป็นกระแสผมไม่รู้ว่าใครจุดกระแสคำว่าไอ้ อวยฟุตบอลไทยเนี่ยใครเป็นคนพูดคำแรกมันมันมันสนุกครับมันมันพูดสนุกเฮฮา แต่หารู้ไหมว่ามันเป็นคำพูดที่ไร้สาระผมต้องบอกครับเอากระเป๋าตังค์ออกมาเนี่ยในในกระเป๋าคุณนะมันมันมีบัตรประชาชนไทยใบเดียวครับ คนที่พูดแบบนี้ว่าสมองสมองไปไปหมดแล้วครับแล้วยังมีคนเชื่ออีกเป็นหมื่นเป็นแสนนี่เนี่ยอันนี้แหละผมโอ้โห ผมไม่รู้จะคิดยังไงนะ นะครับไม่รู้ว่ามีใครเข้าใจที่ผมพูดหรือเปล่าและไอ้เรื่องนี้ละมันเป็นเรื่องศีลขาดของพระที่จะไม่ได้โสดาบันครับ ฉันข้าวหลังหลังเที่ยงอ่ะฉันข้าวในเวลาวิกาล คุณหวังจะให้ทีมชาติไทยไปสู่ระดับสูงอ่ะ ถ้าคุณยังผิดศีลกันแบบนี้นะไปไปไม่ถึงครับ ตรงนี้ต้องจริงจังนะ เหมือนเขาถามอิชิทำไมต้องกินยาคูอ่ะทำไมต้องมาตรงเวลาทำไมต้องกินไข่ต้มอ่ะ อิชิพูดคำเดียวไม่ต้องถามให้ทำเลย ถ้าไม่ทำถ้าไม่ทำก็ไม่ต้องเตะ อันเดียวกันครับ เราต้องคุยกันเรื่องนี้ครับ ในวงการฟุตบอลไทยในครอบครัวฟุตบอลไทยไม่คุยไม่ได้ครับ มันต้องเป็นบรรทัดฐานใหม่นะ ตอนนี้ศักราชฟุตบอลไทยเนี่ยเป็นศักราชใหม่แล้ว วิธีคิดเราต้องกล้าพูดในสิ่งที่มันถูกต้อง ไม่โกรธเคืองกันและต้องมองในมุมบวก และต้องเข้าใจในสิ่งที่มันเป็นจริงครับ นี่คือสิ่งที่จริงที่สุดแล้วที่ผมเล่าให้คุณฟังวันนี้นะครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์